ตัดพ้อชีวิตหลังไร้งานรายได้ แวร์ โซว จากอดีตนางร้ายต้องเป็นพนักงานเซเว่น นับว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุด strong อีกคนหนึ่งของวงการบันเทิงสำหรับแวร์ โซว ที่ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตถึงกับสงสาร เมื่อเธอออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อชีวิต พร้อมกับของานในวงการบันเทิง หลังเงินที่เก็บมานานหมดไปกับค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวัน โดยสาวแวร์เขียนข้อความว่าจะทำมาหากินอะไรดี คิดไม่ออกเงินลงทุนเงินเก็บก็ไม่มีเหลือแล้ว คิดไม่ออกก็หยุดคิดเนาะ นอกจากนี้เธอยังโพสต์อีกว่า แค่คิดนะคะแม่ เช้าเป็นพนักงานเซเว่น เย็นเป็นเด็กปั๊มปตท.ส่วนลูกเป็นพนักงานอเมซอนหน้าปากซอยบ้าน มีปั๊มอยู่พอดีเขาจะรับไหมนะ และคิดไม่ออกจะทำมาหากินอะไรดี ปวดหัวมากเลย ตอนนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ พอมีการอัปเดตไปหลายคนก็ไม่พลาดมาไลค์และมอบกำลังใจให้อย่างมากมาย พร้อมบอกอย่าท้อและสู้ๆบ้างก็บอกว่าเขารับแม่แน่นอนจ้า